ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเหงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจั่งใดแน่น้อคนไกล กำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแหน่เด้อยามนอน พักผ่อนหลายหลายรู้บ่ หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายหลาย
ลมเอ๋ยลมหนาวพัดสาวคนฮักกลับมาแน่
ว้าว
ใจคนคอยกำลังอ่อนแอ คิดฮอดคนแค่ บ่เศร้า พิงไฟอุ่นกายอุ่นแต่หัวใจยังเหงาคือเก่าอยากกอด
กำลังเฮ็ดงานอยู่นะครับ ย่างออกมาพ้อหิมะพอดีนะครับ ทางนอก หิมะกำลังตกนะครับ นอกเรา